สวัสดีครับทุกคนผมทีเองนะครับจากปกคลิปเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับ ETF ตัวหนึ่งก็แล้วกัน ซึ่งน่าจะเป็น ETF ที่หลายๆคนนะครับให้ความสนใจมากเลย เพราะว่า ETF ตัวนี้เป็น ETF ที่ให้ปันผลสม่ำเสมอมาก แล้วก็มีการเติบโตที่สูงมากด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเติบโตของเงินปันผลก็ตาม รวมถึงการเติบโตของราคา ETF ตัวนี้ด้วยนั่นเองครับ นั่นก็คือตัวของ SCHD นั่นเอง ซึ่งเด่นในวันนี้นะครับผมอ่ะจะมาเจาะลึกให้ทุกคนรู้จักกันว่าจริงๆแล้วอ่ะ SCHD เนี้ย มันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีองค์ประกอบที่อยู่ในตัวเนี้ยมีตัวอะไรบ้าง รวมไปถึงว่าทำไมมันถึงได้ปันผลมาประมาณเท่านี้ แล้วก็ ETF ตัวเนี้ยครับเหมาะกับใครหรือว่าไม่เหมาะกับใครนั่นเองเดี๋ยววันนี้ผมจะมายกตัวอย่างให้ทุกคนดูด้วย แต่ก่อนที่จะไปดูกันใช่ไหมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นกราฟหน้าตาของตัว SCHD ซึ่งชื่อเต็มมันนะครับก็คือ Charles Schwab ยู เอส Dividend Equity ETF นั่นเองครับ ซึ่งถามว่าไอตัวเนี้ยมันคืออะไรใช่ไหมไอตัวเนี้ยก็คือ ETF นะครับไม่ใช่หุ้น ETF อันเนี้ยหลักการก็คล้ายๆกับกองทุนรวมเลย ก็คือมีการจัดตั้ง ETF ขึ้นมา แล้วก็มีผู้จัดการของ ETF เนี่ยไปเลือกช็อปหุ้นมาแล้วก็มาเข้าพอร์ต แต่สิ่งที่มันต่างจากเอ่อเรื่องของกองทุนใช่ไหมคือหนึ่งค่าจัดการที่ต่ำมากไอตัวเนี้ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก เท่านั้นเอง แล้วก็อย่างที่สองก็คือสามารถซื้อขายได้เหมือนกับหุ้นเลย ถ้าเกิดว่าเทียบกับกองทุนรวมใช่ไหมมันจะมีพวก T บวกสอง T บวกสามประมาณนี้ไปแล้วแต่กองทุนนั่นเองครับ แล้วก็อันนี้นะครับถ้าเกิดใครที่ดูจากราคากราฟอ่ะผมได้เอามาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เลยนะถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยจะเห็นได้ว่าราคาของมันมีการก้าวกระโดดแบบต่อเนื่องเลยนั่นเองครับแต่ว่ามันจะมีช่วงที่สะดุดบ้างปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดใครที่รู้ใช่ไหมปีนี้มันก็เป็นปีของโควิดนั่นเองครับทำให้ราคาหุ้นอ่ะมันตกลงมาเยอะมากเลย ก่อนที่มันจะดีดตัวกลับขึ้นไปเป็น V shape อ่ะขึ้นไปแล้วก็ all time high จนถึงทุกวันนี้ครับเออดัชนีตัวเนี้ยก็ยัง all time high อยู่ต่อเนื่องเลยนั่นเอง อันนี้นะครับผมอ่ะจากสไลด์ที่แล้วอ่ะผมได้มีการเอาผลตอบแทนอ่ะมาเปรียบเทียบกันโดยเทียบกับเออดัชนีของ NASDAQ นะครับรวมถึง เอส แอนด์ พี แล้วก็เซ็ตบ้านเราด้วย ซึ่งผลปรากฏว่าไอตัวของ SCHD ใช่ไหมผลตอบแทนจะอยู่ประมาณนี้เลย ซึ่งก็มีค่าใกล้เคียงกับตัวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับ NASDAQ ร้อยแล้วอ่ะเออตัวนี้จะให้ผลตอบแทนที่ต่ำกว่านั่นเอง โดยนี้นะครับเป็นผลตอบแทนที่ผมอ่ะได้มีการดึงเทียบแบบ trailing return มานะครับ เทียบกับ benchmark ไว้ กับ annual return แบบ history มานะครับ จะเห็นได้ว่า จากต้นปีที่ผ่านมาเนี้ยถ้าเกิดเทียบกับ benchmark แล้วใช่ไหมตัวนี้จะต่ำกว่า ถ้าเกิดหนึ่งเดือนก็ยังต่ำกว่า สาม เดือน หนึ่ง ปี หก ปี สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีอะไรประมาณเนี้ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะเออถ้าเกิดเทียบผลตอบแทนกับ benchmark ตัวเนี้ยจะแพ้ เพราะอะไร เพราะตัวเนี้ยอย่างแรกเลยนะครับก็คือหนึ่ง มันมีการจ่ายปันผลด้วยครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีการจ่ายปันผลนะผมเชื่อว่ามันจะเอาตังค์อ่ะแล้วไปลงทุนเพิ่มอ่ะมันจะทำให้ผลตอบแทนอ่ะได้สูงมากกว่านี้อย่างที่สองก็คือ benchmark อันเนี้ยต้องถามว่าเออมันมีการลงหุ้นกลุ่มไหนเยอะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วหุ้นในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่หุ้น tech ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นพวกกลุ่ม defensive อาหารและยาประมาณนี้มากกว่านั่นเองครับทำให้เมื่อเทียบกับเอ่อดัชนีแล้วอ่ะ มันอาจจะสู้ไม่ได้นะนี่ต้องบอกตรงๆ แต่ว่าข้อดีของเราอ่ะจะได้เรื่องของปันผลที่มั่นคงนั่นเองครับ แล้วก็เมื่อเทียบกับ annual return ใช่ไหมจะเห็นได้ว่าผลตอบแทนมันอ่ะก็ยังถือว่าน้อยกว่าอยู่ดีนะ ถ้าเกิดว่าปีไหนที่มันติดลบเยอะใช่ไหมตัวนี้ก็อาจจะติดลบน้อยหน่อยประมาณนี้ อันนี้นะครับจะเป็นประวัติการจ่ายปันผลมา ตัวเนี้ยจะไม่ได้จ่ายปันผลทุกเดือนนะ ผมต้องบอกไว้ก่อน ส่วนใหญ่แล้วมันจะจ่ายปันผลไตรมาสละครั้งก็คือหนึ่งปีอ่ะจ่ายสี่ครั้งนั่นเองครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะจ่ายเดือนมา June เอ่อ September แล้วก็ December นั่นเองครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอ่ะ yield หรือผลตอบแทนใช่ไหมต่อปีอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ถ้าถามว่ามันจ่ายประมาณนี้คงที่ไหมผมต้องบอกเลยนะว่ามันจ่ายค่อนข้างจะคงที่หรือทีเดียวเองครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันแปด ใช่ไหมจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันมีการเติบโตของเงินปันผลขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะทุกคน จนมาถึงบริเวณนี้เป็นประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด ประมาณนี้ โดยที่ถ้าเกิดว่าผมอ่ะเอาการเติบโตของเงินปันผลมาเทียบใช่ไหมกลายเป็นว่าไอตัวของ SCHD เนี่ยมันมีการ growth ของเงินปันผลอ่ะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองครับ ซึ่งถือว่าสูงมากถ้าเกิดเทียบกับเงินเฟ้อหรือประมาณนี้นะ รวมถึงกับ payout ratio ด้วยอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ นั่นเอง หลายๆคนอาจจะงงใช่ไหมว่า payout คืออะไร dividend growth คืออะไร ไอ้ dividend growth นะครับก็คือการที่สมมุตินะ ตอนนี้มันปันผลอยู่ หนึ่งร้อย จ่ายมา สาม บาทเกือบสี่ บาท แต่ว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตใช่ไหมมันจะไม่ได้จ่ายแค่ สาม บาทแล้ว อาจจะโตไป สี่ บาท ห้า บาทก็ได้ ทำให้ถ้าเกิดเราราคาไม่เพิ่มใช่ไหมเงินปันผลเมื่อคิดเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนแล้วอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ payout ratio อ่ะก็คือการที่เวลากองทุนอ่ะเอาเงินเราไปซื้อใช่ไหมทีนี้เวลามันได้กำไรใช่ไหมส่วนหนึ่งอ่ะมันจะต้องกลับมาจ่ายปันผลด้วย ซึ่งสัดส่วนในการจ่ายปันผลอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ซึ่งก็ค่อนข้างจะ make sense นะ เพราะว่ามันจ่ายปันผลเกินครึ่งหนึ่งเลยอ่ะเอามาจ่ายปันผลนั่นเอง ส่วนที่เหลือก็อาจจะเอาไปลงทุนต่อก็ได้นั่นเองครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายจากการลงทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูสัดส่วนในการถือหุ้นกันบ้างดีกว่าว่าไอ้ตัวเนี้ยมันถืออะไร ถ้าเกิดดูจากด้านขวามือก่อนใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะถือเกี่ยวกับหุ้นเทคโนโลยีนะที่เกี่ยวกับสุขภาพ อ่ามันอาจจะไม่ใช่แบบถือหุ้นเกี่ยวกับพวกชิปเอ่อ tech จ๋าอะไรขนาดนั้นนะส่วนใหญ่แล้วมันจะอิงกับ tech ที่เป็น defensive มากกว่า ซึ่งมันจะส่งผลให้ราคาของ อี ที เอฟ ตัวเนี้ยเติบโตนั่นเองครับแลกกับส่วนที่มันอาจจะปันผลน้อยกว่าชาวบ้านลงมานิดนึงอย่างที่สองก็คือสินค้าอุปโภคบริโภคที่ไม่คงทน ส่วนนี้ก็จะเป็นของที่เราแบบต้องกินต้องใช้อะไรประมาณนี้ ซึ่งไอ้กลุ่มเนี้ยผมว่ามันจะเป็นกลุ่มที่จ่ายปันผลให้เราอ่ะค่อนข้างจะสม่ำเสมอเลย เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่เราอุปโภคบริโภคด้วยทำให้เราอ่ะจะต้องซื้อของพวกนี้ไปเยอะๆเลยทำให้รายได้ของธุรกิจพวกนี้ค่อนข้างจะคงที่นั่นเอง รวมถึงจะมีพวกพลังงานหรืออะไรประมาณนี้ด้วยนะทุกคน แล้วก็มีติ่งๆมาหน่อยก็คือเป็นกลุ่มเทคโนโลยีนั่นเองครับ ช่วยในการเติบโตอะไรประมาณนี้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเทียบมาเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมก็จะเป็นเทคโนโลยีสุขภาพแบบมากสุดเลยรองมาเป็นสินค้าไม่คงทนแร่พลังงานอิเล็กทรอนิกส์การเงินค้าปลีกซึ่งด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นหุ้นที่ อี ที เอฟ ตัวนี้ไปถือนั่นแหละ ถ้าเกิดที่เรารู้จักกันใช่ไหมเดี๋ยวผมอาจจะพูดเร็วๆนะตัวเนี้ยเอ่อ Lockheed Martin นะก็จะเป็นพวกทำอาวุธเชฟรอนก็จะเป็นพลังงาน Bristol Myers ก็เป็นพวกยาประมาณนี้ Conoco ก็จะเป็นพลังงาน Merck and Company ก็นี่ก็เป็นยาเหมือนกัน Home Depot เนี่ยก็เป็นเอ่อสินค้าตกแต่งบ้าน Altria เนี่ยจะเป็นบุหรี่นะแล้วก็ Texas Instruments เนี่ยก็จะเป็นหุ้นพวกชิปอะไรประมาณนี้เรียบร้อยแหละมันก็เน้นการเติบโตไปบ้างแล้วก็อีกสองตัวก็คือเป็นโค้กกับเป๊ปซี่นั่นเองครับถ้าถามว่าทำไมตัวนี้มันจ่ายปันผลมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ก็ต้องไปดูว่าไอ้หุ้นที่มันเสียจ่ายปันผลเท่าไหร่ อย่าง Lockheed Martin ใช่ไหมผมอ่ะได้มีการเอา yield ล่าสุดมาเทียบกับราคาล่าสุดมาเลยนะทุกคนเห็นได้ว่า Lockheed Martin อ่ะส่วนใหญ่แล้วจะปันผลประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ Chevron สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Bristol Myers ก็ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ average อ่ะมันจะอยู่ประมาณที่ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเลยแต่ว่ามันจะมีตัวของ Altria เนี่ย เอ็ม โอ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นบุหรี่นะ มันก็จะมาคอย balance กันไว้ง่ายอย่างตัวเนี้ย ธุรกิจค่อนข้างจะคงที่เลยอย่าง เค โอ กับ Pepsi เนี่ยถ้าเกิดใครที่เห็นนะจะรู้ว่าอ๋อตัวเนี้ยเป็นสินค้าที่แบบติดตลาดไปแล้วใครๆก็ดื่มกินเป็นโค้กกับ Pepsi ใช่ไหมมันก็เลยสามารถเติบโตได้อย่างเรื่อยๆรวมถึงปันผลก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งด้วย มันอาจจะมีแบบแซมๆมาบ้างที่แบบเน้นการเติบโตก็อาจจะเอาพวกหุ้น tech อย่าง Texas Instruments เข้ามาบ้างเพราะว่ามันก็มีการจ่ายปันผลแต่ว่ามันก็ยังมีการเติบโตของหุ้นอยู่ทำให้เวลามันปันผลไปแล้วว่ามันอาจจะไม่ได้ปันผลเยอะอาจจะปันผลประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ก็ได้นั่นเองครับแล้วก็ตัวไหนที่ธุรกิจของมันอะเริ่มอิ่มตัวแล้วหรือว่าคนบริโภคเยอะๆใช่ไหมอย่างตัวบุหรี่เงี้ยคนก็สูบบ่อยๆใช่ป่ะทำให้กระแสเงินสดมากก็อาจจะมีการเอามาจ่ายปันผลเยอะก็ได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองทำให้พอถัวเฉลี่ยรวมกับทั้งกองทุนแล้วอ่ะมันก็เลยมาจ่ายปันผลให้เราประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเองครับ โอเคสุดท้ายนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาสรุปกันนะว่าใครเหมาะกับ อี ที เอฟ ตัวนี้บ้างข้อดีของมันเลยนะครับอย่างแรกคือตัวนี้มีการจ่ายปันผลทุกไตรมาสเลยถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ปันผลทุกเดือนอ่ะตัวนี้อาจจะไม่เหมาะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้รีบมากใช่ไหมอยากได้ปันผลก็จริงแต่ว่ารู้สึกว่าปีหนึ่งอาจจะน้อยเกินไป อ่าสอง สองครั้งก็อาจจะน้อยเกินไปงั้นสี่ครั้งนะผมว่าตัวเนี้ยค่อนข้างจะเหมาะเลยที่สองก็คือตัวเนี้ยปันผลโตเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็แปลว่าถ้าเกิดสมมุติอะเราลงเงินตุ้มเดียวไปหนึ่งล้านใช่ไหมหนึ่งล้านได้ สามหมื่น ไว้ง่ายพอเวลาผ่านไปอีกสักยี่สิบปีเงี้ยสมมติอายุหกสิบนะตอนนั้นน่ะเงินปันผลที่เราลงไว้อะมันจะไม่ใช่ สามหมื่น แล้วมันอาจจะโตเฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นน่ะอาจจะปันผลเดือนละแสนสองแสนเลยก็ได้แล้วก็อย่างที่สามก็คือลงทุนในธุรกิจที่มันไม่ค่อยเสี่ยงมากส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวก defensive ยาประมาณนี้ที่ทุกคนต้องกินต้องใช้ต้องบริโภคอยู่แล้วอะทำให้เอ่อความเสี่ยงโดยรวมของจิตตัวนี้ค่อนข้างจะต่ำกว่าธุรกิจที่แบบเป็นลงหุ้นเทคหรือว่าอะไรประมาณนี้นั่นเองครับ แล้วก็ข้อที่สี่ก็คือมีการเติบโตของทั้งราคาแล้วก็ปันผลเลยนะทำให้ได้ทั้งส่วนต่างราคา capital gain รวมถึงกับเงินปันผลด้วยทำให้ total return โดยรวมอ่ะอาจจะมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะต่อปีอ่ะก็สามารถไปดูกันได้ แล้วก็ข้อเสียเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างดีกว่าข้อเสียอย่างแรกนะข้อหนึ่งก็คือมันมีการเสียภาษีของเงินปันผลด้วยเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นหุ้นต่างประเทศใช่ไหมรวมถึงถ้าเกิดเราเอาเงินเข้ามาไทยใช่ไหม ไอ้ส่วนนี้ก็จะต้องอ่ามาคิดภาษีรายได้บุคคลธรรมดาด้วย ต่อมาข้อที่สองคือผลตอบแทนอ่ะอาจจะสู้ดัชนีไม่ได้อย่างที่ผมบอกไปว่าหนึ่งมันอ่ะไม่ได้ลงหุ้น tech จ๋าเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับ NASDAQ พวกนี้แล้วมันจะลงพวกเอ่อ เจ็ดนางฟ้าถูกไหมเช่น Google Amazon Nvidia ประมาณนี้มันก็จะขึ้นไปเยอะแต่ว่าตัวพวกนี้มันไม่ได้ลงพวกนั้นเลยมันจะลงพวกที่มันจะเป็นผลบ้างทำให้ถ้าเกิดเทียบกับผลตอบแทนแล้วอ่ะมันอาจจะสู้ดัชนีไม่ได้ดังนั้นแล้วที่เกิดใครที่อยากจะได้ผลตอบแทนสูงเท่าดัชนีแล้วก็ปันผลอ่ะตัวเนี้ยไม่เหมาะกับทุกคนเลยนั่นเองที่สามก็คือตัวเนี้ยไม่ได้ลงหุ้น tech เท่าไหร่แบบไม่ได้ลงหุ้น tech ที่แบบเป็น tech tech แต่ว่ามันอาจจะมีการประยุกต์บ้างเช่นแบบเอ่อ Texas Instruments หรือว่าตัวของที่มาทำเกี่ยวกับการแพทย์บ้างประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับอาจจะได้ผลตอบแทนอ่ะไม่สุดสักทางเลยนั่นเองครับประมาณว่าสมมตินะ ผมอ่ะอยากได้ตัวนี้ใช่ไหม พอผมซื้อตัวนี้มาแล้วอ่ะแล้วได้ปันผลอ่ะผมได้ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดผมไปซื้อพวกหุ้น O เจ อี พี คิว เจ พี อี ไอ อะไรประมาณนี้มันได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยตัวนี้อาจจะสู้ไม่ได้ หรือว่าถ้าเกิดผมอยากจะวัดแค่ Capital Gain ใช่ไหมผมไปเทียบดัชนีอ่ะไอ้ตัวนี้ก็อาจจะสู้ไม่ได้อีกแต่ตัวนี้กลับกลายเป็นว่าเอ่อมันสามารถเอาข้อดีข้อเสียของทั้งหุ้นแล้วก็ ETF ตัวอื่นอ่ะเอามารวมกันได้หมดเลยทำให้มันกดผลตอบแทนลงมาแต่ว่ามันยังเป็นผลได้อยู่นั่นเองครับแล้วก็ข้อเสียสุดท้ายนะครับก็คือไม่เหมาะกับคนที่จะต้องใช้เงินทุกๆเดือนนั่นเองเพราะว่าอย่างตอนนี้มันจ่ายปันผล สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมันอาจจะน้อยเกินไปหน่อยถ้าเกิดใครที่แบบลงทุนไว้แล้วอยากจะมากินมาใช้อ่ะผมรู้สึกว่าอาจจะต้องรอให้เงินปันผลอ่ะมันเติบโตไปก่อนหรือว่าอาจจะลงเงินก้อนใหญ่ไปอย่างเงี้ยมันยังพอเห็นผลบ้างแต่ว่าถ้าเกิดใคร DCA แล้วต้องการใช้เงินอ่ะตัวเนี้ยไม่ค่อยเหมาะเลยเพราะว่าถ้าเกิดทุกคนลงไปพันสองพันหรือว่าหมื่นเงี้ยผลตอบแทนมา สามเปอร์เซ็นต์ เงี้ยมันน้อยจนอาจจะใช้ไม่ได้เลยก็ได้มันอาจจะเหมาะกับใครที่แบบมีลงเงินก้อนใหญ่พุ่งไปเงี้ยสักล้านหนึ่งหรือสองล้านเงี้ยผลตอบแทนนะมันอาจจะพอจะต้องได้อยู่นั่นเองครับ แล้วก็ตัวนี้ถามว่าเหมาะใคร ผมมองไว้ว่าตัวนี้เหมาะกับคนที่ต้องการจะซื้อหุ้นปันผลนะที่มีการจ่ายปันผลคงที่แล้วก็มีโอกาสการเติบโตสูงนั่นเองเพราะว่าพวกนี้ ลงทุนในหุ้นสหรัฐมาเลยอย่างที่สองก็คือมันมีการลงหลายธุรกิจด้วยถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าอยากจะซื้อหุ้นปันผลตัวเดียวเงี้ยธุรกิจเดียวก็มีความเสี่ยงไปถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดซื้อแบบเป็นหุ้นโอเงี้ยอาจจะลงแค่อสังหาไปก็ไม่ชอบแต่ตัวเนี้ยมันจะลงหลายธุรกิจหลาย sector มากกว่านั่นเองทำให้มีความเสี่ยงเรื่องของธุรกิจล้มอ่ะจะน้อยกว่าเพราะว่ามีการกระจายหลายธุรกิจมากกว่านั่นเองครับรวมไปถึงปันผลที่ได้นะมันมาจากการดำเนินงานของบริษัทนั้นจริงๆถ้าเกิดไปเทียบกับพวก ETF ตัวอื่นเช่น เจ อี พี ไอ เจ อี พี คิว ประมาณนี้มันมาจากการ short call option กินพรีเมียมมาจ่ายใช่ไหมมันปรากฏว่าถ้าเกิดปีไหนช่วงไหนที่แบบหาพรีเมียมได้น้อยอ่ะมันก็จะมาจ่ายปันผลได้น้อยนั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดตัวเนี้ยผลตอบแทนการดำเนินงานดีใช่ไหมมันก็จะสามารถจ่ายปันผลได้สูงขึ้นนั่นเองครับรวมถึงว่าถ้าเกิดช่วงไหนที่ตลาดมันเป็นขาขึ้นใช่ไหมไอ ETF ตัวเนี้ยจะจ่ายปันผลสูงขึ้นด้วยเพราะว่าเศรษฐกิจมันดีไงธุรกิจก็เติบโต แล้วก็ข้อที่สามคืออยากจะเอาตัวเนี้ยไปเป็น core port เลยว่าง่ายๆก็คือไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรใช่ไหมเติบโตฉันก็อยากซื้อปันผลฉันก็อยากซื้ออยากได้ตัวเนี้ยผมว่าเหมาะมากมันอยู่ระหว่างปันผลจ๋าๆกับเติบโตจ๋าๆประมาณนี้ตัวเนี้ยผมว่ามันเป็น combination ที่ค่อนข้างจะลงตัวในหลายๆอย่างเลยว่าง่ายๆถ้าเกิดว่าผมเชียร์ตัวไหนใช่ไหมผมว่าผมน่าจะเชียร์ตัวนี้แหละถ้าเกิดใครที่ไม่รู้จะลงทุนตัวไหนนะผมว่าตัวนี้เหมาะกับทุกคนมากเลยถ้าเกิดแบบใครมีเวลาสักสิบปียี่สิบปีผมว่าถ้าเกิดอยากจะซื้อแค่ตัวเดียวตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้โฟกัสปันผลเป็นหลักนะ เพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็น dividend ถูกไหมถ้าเกิดว่าเราโฟกัสแค่ผลตอบแทนอ่ะมันอาจจะแพ้ดัชนีได้ไงเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้ลงหุ้นแบบจิกจ๋าขนาดนั้นเพราะว่าตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันได้เปรียบเรื่องของลักษณะการจ่ายปันผลมากกว่าเพราะว่ามันมีการลงทุน จริงๆแล้วก็ได้กำไรจริงๆมาจ่ายปันผลไงมันจะไม่เหมือนกับพวกที่ใช้ option เข้ามาช่วยหรือว่าลงทุนกระจุกตัวเกินไปตัวเนี้ยถือว่าเหมาะมากถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่รู้จะซื้ออะไรนะระหว่างปันผลก็ดีหรือว่าเติบโตอิงดัชนีก็ดีไงตัวเนี้ยเหมาะกับทุกคนมากเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครก็ตามที่สนใจในการจะซื้อเอา ETF SCHD ผมก็หวังว่าคลิปวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากเกินน้อยเลยนะถ้าเกิดว่าใครที่ มีข้อสงสัยส่วนไหนหรือว่าอยากจะให้ผมอ่ะพูดเกี่ยวกับหุ้นตัวไหนต่อหรือว่า ETF ตัวไหนต่อใช่ไหมก็สามารถพิมพ์มาไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์อันนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ตัวหน้าว่าจะเป็นตัวอะไรอย่างก็ต้องขอฝากทุกคนติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ